มาครับผมยังไงจังหวะนี้ก็มาดิครับก็มาดิครับได้หมดถ้าสดชื่นโอเคครับผมแตกหนึ่งสวยพี่สวยมาแล้วครับผมสำหรับการทดสอบเล่นเกมบน smartphone gaming ที่น้องๆหลายๆคนสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับกับเจ้ารุ่น Xiaomi Black Shark Helo ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารับชมดีกว่านะครับว่าถ้าผมนำ smartphone gaming รุ่นนี้ไปทดสอบเล่นเกมผลที่ได้จะออกมาเป็นยังไงหากเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับไปเลยจ้า Let's go ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากกดติดตามและก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใครนะครับ ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมครับก่อนที่พวกเราจะมาทดสอบเล่นเกมบน smartphone รุ่นนี้กันนะครับเดี๋ยวเรามาทราบสเปคของ smartphone รุ่นนี้กันก่อนนะครับในรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 845 มาพร้อม RAM 8 GB นะฮะจริงๆรุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด2รุ่นนะฮะก็คือรุ่น RAM 8 GB แล้วก็รุ่น RAM 10 GB แต่ว่ารุ่นที่ผมนำมาทดสอบให้เพื่อนชมกันคือรุ่น RAM 8 GB นะครับรุ่นนี้ยังไม่มีวางจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งพิกัดร้านค้าไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับก็สามารถเข้าไปเปิดชมได้เลยส่วนคะแนน AnTuTu Benchmark ครับรุ่นนี้ทำได้อยู่ที่ 290,000 กว่าคะแนนนะครับคะแนน GPU อยู่ที่ 120,000 กว่าคะแนนก่อนที่พวกเราจะมาทำการทดสอบกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวจอยเกมแล้วก็ตัวฟังก์ชันเกมต่างๆกันก่อนดีกว่านะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำการเปิดจอยเกมก่อนนะครับนี่ครับพอเราเปิดปุ๊บก็จะมีไฟเขียวๆแบบนี้เลยแล้วก็ให้เราทำการเปิดบลูทูธอันนี้ผมทำการเชื่อมต่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะดูรีวิวหรืออ่านรีวิวแบบเต็มๆเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับการใส่ก็ง่ายๆครับให้เราทำการใส่ตรงเคสด้านบนแบบนี้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะวิธีการเช็คง่ายๆครับว่าจอยเชื่อมต่อหรือยังก็ให้เราทำการกดนะครับตรงตัวเครื่องจะมีไฟแบบนี้นะขึ้นมาแล้วก็ให้เราเปิดโหมดเกมตรงด้านล่างของตัวเครื่องนะครับก็จะขึ้นหน้าแบบนี้เลยเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทดสอบ3เกมนะครับก็คือเกม Fortnite PUBG Mobile แล้วก็ ROV นะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดู ฟังก์ชันต่างๆกันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะพอเราสไลด์หน้าจอนะครับเหมือนที่ผมสไลด์ตรงนี้จะไม่ได้นะเพราะว่าเรายังไม่ได้เล่นเกมนะครับเข้าตรงนี้ก็จะมีการเพิ่มนะครับเพิ่มความเร็วนะครับมีการเคลียร์มีโหมดบอทนะฮะแล้วก็ให้เราตั้งค่าต่างๆนะฮะตรงนี้ผมตั้งค่าให้มันเปิด frame rate เอาไว้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็เราก็สามารถเพิ่มเกมต่างๆได้นะครับโดยเข้าไปที่เครื่องหมายบวกเราอยากจะเพิ่มเกมอะไรนะครับก็สามารถเพิ่มได้เลยแต่ว่าก็ยังรองรับแค่บางเกมนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่าครับเกมแรกเลยครับที่เราจะมาทดสอบกันครับตอนนี้เราอยู่เกม PUBG Mobile นั่นเองนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาตั้งค่าตัวจอยเกมก่อนนะฮะอันนี้ก็คือหน้าตา การใช้งานต่างๆนะครับ ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ มีการเร่งความเร็ว มีการเคลียร์แอป มีบอทนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าในส่วนของ joypad นั่นเอง เราก็สามารถตั้งค่าได้เลย แต่ว่าอันนี้ผมเซตไว้เรียบร้อยแล้ว พอตั้งค่าตามที่เราต้องการก็กดตกลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวแจ้งเตือนสถานะต่างๆนะครับ ว่าตอนนี้ frame rate วิ่งเท่าไหร่ ใช้อุณหภูมิกี่องศานะครับ เล่นต่อเนื่องอะไรประมาณนี้นะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง การตั้งค่าของผมนะครับ ตอนที่ผมเข้าเกมเนี่ย ผมตั้งค่าทุกอย่างสูงสุด รุ่นนี้ก็สามารถเปิดทุกอย่างสูงสุดได้เหมือนกับ smartphone ที่ใช้ Snapdragon 845 เลยนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตตัว frame rate ดีๆเนี่ย จะวิ่งเพียงแค่ 40 fps เท่านั้นนะครับ โอเคนะฮะเปิดเดี๋ยวผมต้องหาปืนก่อนนะ ตอนนี้มีแค่ปืนพกอย่างเดียวนะครับ ตัวจอยเนี่ยนะครับ ผมว่ามันมาแค่ข้างเดียวนะ ถ้าใครแบบว่ามีเงินถึงซื้อตัวรุ่นท็อปเนี่ยจะมีจอยมาให้ 2 ข้างนะครับ แต่ว่าถ้ารุ่นแรม8 กิกเนี่ยมันจะมีมาให้แค่ข้างเดียวนะครับท่านผู้ชม แต่จริงๆผมว่าผมเล่นผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะตัวจอยเกมเนี่ย feel มันไม่เหมือนกับเราใช้นิ้วลากตรงปุ่มเดินซ้ายเดินขวานะครับ แต่ว่าการสัมผัสเนี่ยบอกเลยว่าตอบสนองติดมือมากๆ แล้วก็มันวิ่งแค่ประมาณ 40 fps อะแต่ผมรู้สึกว่ามันลื่นมากนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เรื่องของความร้อนจริงๆ ผมได้มีโอกาสเล่นรุ่นนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับผมได้มาไม่ใช่อาทิตย์ดิเป็นแบบ 2 อาทิตย์นะครับ ผมได้มาตอนช่วงปีใหม่นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้แบบลื่นไหลมากๆ แล้วก็เรื่องของระบบระบายความร้อนของเขาที่เขาเคลมว่า frame rate ไม่ตกอะนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ รุ่นนี้ผมลืมบอกไปนะครับว่ามาพร้อมกับแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้ของ full แล้วนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน scope ก่อนนะฮะท่านผู้ชม ชึบโอเคครับ ซึบซึบซึบโอเคนะฮะ เห็นไหมฮะ ลื่นไหลมากๆครับผม นี่นะครับ จริงๆเราใช้แค่2ปุ่มแค่นั้นนะท่านผู้ชม คือปุ่ม LB แล้วก็ LT นะครับ ใช้แค่นั้นแหละนะฮะ ตัวปุ่มด้านล่างที่เป็นแบบขึ้นลงอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะฮะ แต่ก็เรื่องของการตอบสนองก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ เวลาที่เรากดนะครับ กดก็ติดมือมากเวลาที่เรากดใช้งานจอยอะไรอย่างนี้นะ โอเคนะครับเห็นไหมโอเคนะ เพิ่มความโกงระดับ 10 นะฮะ ปึ๊บนะครับ แต่ข้อเสียคือรุ่นนี้เนี่ยมันไม่มีรูหูฟัง 3.5 นะครับ ก็คือถ้าเราต่อให้เรามีหูฟังเทพ แต่ว่าถ้าเราจะชาร์จแบตไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยรุ่นนี้มันทำไม่ได้ มันจะต่างจากรุ่น ROG Phone นะครับที่มันมีตัว รูหูฟัง 3.5 อันนี้คือข้อเสียของรุ่นนี้เลยนะครับ ที่ผมสังเกตเห็นนะ โอเคนะฮะตอนนี้ก็วงบีบนะครับโดยรวมถือว่าไหลลื่นมากครับท่านผู้ชม frame rate ก็วิ่ง 40 นะฮะ 40 นิดๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะถ้าผมมองผ่านกล้องพูด frame rate ผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยถนัดนะขนาดคนยิงผมจะตายแล้วเนี่ยผมยังมองไม่เห็นเลย นะครับการใช้ scope คูณ6ป่ะนะครับอันนี้น่าจะเป็นคูณ6นะครับก็ถือว่า ปัดซ้ายปัดขวาไม่มีปัญหาอะไรนะสมกับเป็น smartphone gaming มากๆนะครับท่านผู้ชมโอเคนะฮะ ปรื๊ดโอเค ถือว่าดีส่วนจอยเนี่ยหลังจากที่ผมทดสอบเนี่ยนะครับเล่นได้ต่อเนื่องนานมากๆนะแบตเตอรี่ชาร์จเต็มเนี่ย นะครับผมยังไม่ได้ชาร์จเลย ผมเล่นมาประมาณ 4-5 วันเนี่ย จอยยังไม่ได้ชาร์จเลยนะครับก็ยังเล่นได้อยู่ก็ถือว่าโอเคมากเรื่องของแบตเตอรี่ของจอยเกมนะครับ โอเค นี่ตายไปแล้วนะน่าจะเป็นบอทนะครับ วิ่งแล้วกันวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 นะฮะ frame rate ดีมากครับท่านผู้ชม บอกเลยนะครับ เป็น smartphone gaming จริงๆเลยรุ่นนี้นะฮะแล้วก็รุ่นนี้ก็เปลี่ยนในเรื่องของหน้าจอแสดงผลด้วยนะครับหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ AMOLED สีสันของหน้าจอดีมากๆนะครับ ก็ถือว่าทาง Xiaomi หรือว่าไม่ใช่ Xiaomi ดิ Black Shark นะฮะแก้เกมมาได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเคนะฮะลื่นมากลื่นปื๊ดเลยครับ แล้วก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับวิ่งแบบนี้แหละ วิ่งเรื่อยๆ เนี่ยครับ ปัดซ้ายปัดขวานะฮะ frame rate ดีมาก เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับก็รู้สึกว่าจะนานแล้วนะครับก็ถือว่าในรุ่นนี้ถ้านำมาเล่นเกม PUBG Mobile เนี่ยผมรับรองเลยว่าสำหรับคอเกมเนี่ยนะครับต้องชอบอย่างแน่นอนแล้วก็อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ 45 นะครับ frame rate วิ่งบนระบบที่เขาแจ้งเตือนก็ราวๆประมาณ 40 นะครับก็ถือว่าเล่นได้แบบไหลลื่นเรื่องของการสัมผัสหน้าจอเรื่องของตัวจอยเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทดสอบเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเกมถัดไปนะครับที่ผมจะมาทดสอบบนเครื่อง Black Shark Helo นะผมจะเรียก Xiaomi อีกแล้วนะครับก็คือเกม Fortnite นะครับหรือว่า Fortnite แหละนะครับผม สำหรับในรุ่นนี้นะครับผมต้องแจ้งเพื่อนๆก่อนนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยโหมดเกมไม่รองรับนะครับไม่สามารถใช้จอยเกมได้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบโดยการใช้นิ้วแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาชมกันว่ามันเล่นได้ลื่นไหลขนาดไหนนะฮะการตั้งค่ากราฟิกของผมนะครับปรับเป็น Epic หรือ Epic นะครับผมก็ปรับเป็นระดับสูงสุดแล้วก็ frame rate ก็อยู่ที่ 30 fps นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย จริงๆผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าแอดมินนายเขาโหลดมาไว้นะผมก็เลยแบบว่าอยากจะทดสอบนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูความลื่นไหลกันนะท่านผู้ชม โอเคผมได้ของแล้วได้ปืนแล้วฮะ ถ้าเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าลื่นไหลมากๆครับผม แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะใส่จอยทำไมใส่ได้เท่ไปงั้นแหละนะ โอเคครับต้องทุบบ้านนะ ตอนนี้ก็ถือว่าลื่นมากครับท่านผู้ชมโอเค ไปไหนต่อล่ะตอนนี้ เปิดประตูก่อนตึ๊บโอเค โอเคครับเราเห็น ปืนม่วงนะครับเดี๋ยวค่อยเอาละกันถ้าไม่มีเพื่อนๆมาแย่งนะ โอเคเดี๋ยวเราเก็บปืนม่วงก่อนนะครับ สุดจะเป็น sniper ด้วยนะฮะท่านผู้ชมนี่โอเคเดี๋ยวเรามาลองซูมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเอ้ยคน ไปไหนล่ะโอ้มีรอยลูกโป่งด้วยฮะเกมนี้ โอเคนะครับไปไหนแล้วนะ ฟืบนะเล็ง <laughs> โอเคนะปึ๊บแบบนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าลื่นไหลโอเคได้เป็นเพื่อนเรานะผมเกือบยิงแล้วนะท่านผู้ชม โอเค ก็ถือว่าลื่นไหลครับถือว่า very good นะ สมกับเป็นมือถือเกมมิ่ง ลื่นไหลมากครับ แต่เสียดายนะใช้จอยเกมไม่ได้ถ้าใช้จอยเกมได้เกมนี้ผมว่าคนที่เล่น Fortnite หรือว่า Fortnite อยู่ต้องชอบอย่างแน่นอนนะครับ โอ๊ยตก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 โอเคนะฮะผมลืมเปิดไฟ RGB ด้านหลัง ไม่เท่เลยท่านผู้ชมนะฮะ <laughs> โอเคไม่รู้จะไปไหนต่อนะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อนะครับก็ ถือว่าลื่นอะเมื่อกี้คนเยอะๆก็ยังลื่นเลยนะครับปัดซ้ายปัดขวา frame rate ดีมากนะครับ แต่ผมเชื่อว่าต้องมีคนบอกผมนะว่า ชิปเซ็ต Snapdragon 845 ยังไงมันก็เล่นลื่นอยู่แล้วนะ ก็จริงนะครับแต่ว่าก็บางรุ่นเนี่ยพอเราเล่นเกมต่อเนื่องเนี่ย frame rate มันตกนะพอเครื่องมันร้อนนะครับ อันนี้ผมเล่นเรื่อยๆเนี่ย frame rate ยังไม่ตกเลยนะท่านผู้ชม โอเคนะครับแล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมจอ AMOLED ด้วยนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้นะจอ AMOLED ครับผมชิปเซ็ต Snapdragon 845 เรื่องความร้อนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับร้อนอยู่แล้วนะแต่ว่าร้อนแล้วแบบ frame rate ไม่ตกก็ถือว่ารับได้นะครับ โอเคสร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้าน สร้างบ้านเอาสร้างไม่ได้นะครับโอเคนะครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับกับการทดสอบเล่นเกม Fortnite หรือว่า Fortnite นะครับก็ถือว่าเล่นได้แบบเรื่อยๆเลยแต่ว่ายังไม่รองรับกับโหมดเกมของรุ่นนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทดสอบเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ผมก็พยายามนะแต่ก็ไม่รองรับจริงๆนะครับผมประมาณนี้นะ เอาละครับเกมสุดท้ายที่เราจะมาทดสอบกันนะครับก็คือเกม ROV นั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูการตั้งค่านะครับว่าผมตั้งค่าไว้ยังไงนะผมก็ลืมนะครับว่าผมตั้งค่ายังไงโอเคนะครับเข้าไปที่เกมแพดนะครับผมแบบนี้เลยนะโอเคผมตั้งค่าเอาไว้ให้ซื้อของ นะครับแล้วก็อันนี้ก็เอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะแล้วก็กด save ไปโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ในรุ่นนี้จะเล่นเกมนี้ได้กี่ frame rate นะครับนี่ดูตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ที่60นะ โอเค มาครับผมยังไงจังหวะนี้ก็มาดิครับก็มาดิครับได้หมดถ้าสดชื่นโอเคครับผมแตกหนึ่งสวยพี่สวย มาเลยครับผมมาเลยมาเลยพี่มีจอยนะเว้ยพี่มีจอยนะฮะ จริงๆเราไป adapt ก็ได้นะครับว่าเราอยากจะให้แบบว่าจอยเกมกดเพิ่มเลือดหรือว่ากด skill อะไรก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะ โอเคนะครับ ปึ๊บมานะครับ ได้หมดเลยนะฮะบอกเลยว่าแวนพี่สายโหดนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราอุ๊ยเฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยอารมณ์เสีย มายังไง นะ มายังไงนะครับอารมณ์เสีย โอเค frame rate ก็อยู่ราวๆประมาณ56 57หรือเปล่าครับอันนี้ผมมองไม่ชัดนะเพื่อนๆดู frame rate กันนะครับ60นะครับ โอเคนะครับก็ถือว่า frame rate ค่อนข้างดีนะ59 60นะครับ โอเคครับผมมาจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ รักชีวิตอย่าคิดสู้ป้อมนะจ๊ะ มาครับผมมาครับผม มาได้หมดยังไงยังไงคนจริงก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ เดี๋ยวเราขอเคลียร์มือที่3ก่อนยังไงจังหวะนี้ได้หมดได้หมด ได้หมด เพื่อนเรามาแล้วเราตันให้แล้วเอาดิครับก็มาดิครับอย่าวิ่งดิครับ ใจไม่ถึงเลยเรา นี่ครับผมต้องดูนี่ คนจริงนี่เลยครับผม เราต้องอยู่ข้างหน้าเลยนะฮะ โอเคฮะ frame rate ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณ50 มี drop ลงมาบ้างนะครับท่านผู้ชม โอเคนะฮะ ก็แน่นอนครับว่าชิปเซ็ต Snapdragon ก็ถือว่าเล่นเกมก็แบบมี frame rate ตกบ้างนะครับสำหรับเกม ROV นะ ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกมมันยังไม่รองรับหรือว่ายังไงนะฮะ โอเคนะฮะ ซื้อของกันซื้อของกัน มาจังหวะนี้ได้หมดยังไงยังไงยังไงครับ ยังไงซิก็มาดิครับ ขาอ่อนไปนะฮะท่านผู้ชม โอเคนะครับ อุณหภูมิก็อยู่ราวๆประมาณ 40 นะครับ ประมาณนี้นะ อุณหภูมินะครับ ก็ถือว่า frame rate ไม่ตกเลยนะครับ มาเราสู้กันต่อดีกว่านะครับท่านผู้ชม โอเคดู frame rate กันเอาเองแล้วกันนะครับ ผมมองผ่านกล้องค่อนข้างลำบากนะครับ โอเคปั๊บผมลืมเรียน skill อันนี้นะครับ Ultimate Skill ก็มาดิครับ ประเทศไทยใครก็ได้ฉิวเฉียด ฉิวเฉียด ยังไง มาดิครับ ยอน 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 ยังไงครับผม จังหวะนี้ จังหวะนี้ ยังไงครับโดดมา มีโดดด้วย ได้หมดนะครับ ได้หมดก็สดชื่นนะฮะ ได้หมด ยังไงวิ่งดิครับผม 2-1 รออะไร ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอเคนะฮะ แค่หนีไปตั้งหลัก ยังไม่พร้อมที่จะฟังนะฮะ โอเคครับผม กันกลาง กันกลาง กันกลางสิครับผม นี่สายห้าว สายห้าว ยังไง จังหวะนี้ ยังไง นิดเดียวครับผม ไม่ได้กินพี่หรอกนะ ไม่ได้กินพี่หรอก โอเค กลับบ้านดีกว่านะครับ โดยรวมก็โอเคนะท่านผู้ชมก็ถือว่าโอเคนะครับ เรื่องของจอยนะครับผมก็ถือว่าตอบสนองตามที่เราใช้งานนะครับ เรื่องของหน้าจอการสัมผัสก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆสำหรับรุ่นนี้นะ frame rate เกม ROV อาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ารับรองว่าเล่นเกมต่างๆที่มีกราฟิกสูงๆเนี่ย frame rate ดีอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของโหมดเกมที่เขาเคลมเอาไว้นะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างก็สามารถทำได้เกือบหมดเลย แล้วก็รองรับแค่บางเกมเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับกับการทดสอบเล่นเกมนะครับของ Xiaomi นะครับผมหรือว่า Black Shark Helo นะฮะผมก็เรียก Xiaomi อีกแล้วนะอันนี้เป็นแบรนด์ที่เขาแยกมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็น smartphone gaming ที่คุ้มค่าแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบชอบเล่นเกมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะอ่านรีวิวแบบเต็มๆหรือว่าอยากจะชม preview smartphone รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวไงผมจะทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลย แล้วก็ใครที่ดูแล้วรู้สึกสนใจนะครับแล้วก็ไม่ซีเรียสนะครับว่าจะเป็นเครื่องหิ้วนะครับก็เดี๋ยวไงผมจะทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับต้องแจ้งก่อนว่าผมไม่ได้ขายนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าที่ผมได้มาให้ละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์กันด้วยเด้อก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นเกมต่อแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ